คือคำว่าอนิจจังกับอนัตตาเนี่ยมันคือตัวเดียวกันไหมครับผมเพราะว่าคำว่าอนิจจังก็คือความไม่เที่ยงใช่ไหมครับอนัตตาก็คือการเกิดขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ดับไปมันก็ซึ่งในความคิดของผมคือมันคล้ายๆกันมากครับ
เฉียดกันนิดหนึ่ง
เฉียดกันนิด
เฉียดกันนิดหนึ่ง อุปกรณ์อาตมามาก่อน กระดาษเนี่ย โยมจะมองเป็นกระดาษหรือก้อนน้ำแข็งก็ได้ เวลากระดาษมันเปื่อยเนี่ยกระดาษก้อนนี้ มาเอาไปหน่อยหนึ่ง มันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนอนิจจังไหม อนิจจังมันไม่สี่เหลี่ยมแล้วนะแต่มันหายไปหมดยัง ยัง หมดยัง เปลี่ยนมากขึ้นไหม เปลี่ยนเรื่อยๆไหม เปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยฐิตสฺส อญฺญถตฺតំ ปญฺญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ลมพัดนะน้ำเซาะเสื่อมไปเรื่อยๆ อนิจจัง คือวโย ปญฺญายติเสื่อมปรากฏ พอเสื่อมปรากฏแล้วไม่ได้หยุดเสื่อมทีเดียวนะ เสื่อมเรื่อยๆ ก็คือฐิตสฺส อญฺญถตฺតំ ปญฺญายติ ใช่ไหม พอโยมเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยเสื่อมไปเนี่ยเดี๋ยวปลิวใส่ในนี้ก่อนนะ โยมเสื่อมไป เสื่อมไป นะเสื่อมไปเรื่อยๆ ชักเล็กลงแล้วเห็นไหม เสื่อมไป นี่ยังไม่เที่ยงนะยังแค่ไม่เที่ยงนะ ยังแค่ไม่เที่ยงเสื่อมไป เริ่มไป เหลืออีกหนึ่งแล้วนะ ปุ๊บ สุดท้าย หมด ทุกขัง แตกสลายหายไปแล้ว พอหายไป เมื่อกี้เคยเป็นกระดาษ มีกระดาษไม่มีแล้ว แสดงว่ากระดาษนั้นเป็นอนัตตา มันบางๆติดกันนิดเดียวอะโยมใช่ไหม พระองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ถูกไหมล่ะ เรียงต้องเรียงตามนี้ไหม ต้องเรียงตามนี้เลยใช่ไหม เพราะก่อนจะพังก็ต้องเสื่อมก่อนแปรเปลี่ยนก่อนจริงไหม พอมันแปรเปลี่ยนพอมันพังหายไปแล้ว ตัวตนมันหายไปไหนอะ ใช่ไหม พระศาสดาจึงบอกเนี่ยถ้ารูปเนี่ยมันเป็นตัวตนแล้วไซเนี่ย รูปก็จะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ดังนั้นถ้ากระดาษเนี่ยโยมมันเป็นตัวตนแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่ออาพาธความเสื่อมไหม ไม่ แต่เพราะสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นไปเพื่ออาพาธ สิ่งนั้นจึงเป็นอนัตตา ดังนั้นสิ่งใดเป็นไปเพื่ออาพาธสิ่งนั้นเป็นอนัตตา ดังนั้นอาพาธหรือความแตกสลายมันคือธรรมอันเป็นเหตุ และอนัตตาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือความอาพาธ เข้าใจไหม มันคือปฏิจจสมุปปนธรรมของอันนี้เป็นตัวแทนของรูป แต่ถ้ามันเป็นภูเขาล่ะ มันก็นานหน่อยใช่ไหม มันก็หลายล้านปีนานเป็นดวงดาวเนี่ยดวงดาวพังไหมพังอย่าว่าแต่ภูเขาเลย ดาวฤกษ์เนี่ยพังก็มีดาวเคราะห์แตกก็มี ใช่ไหม เนี่ยมันนานไง แต่ที่สุดก็ต้องพัง ระหว่างนั้นคืออนิจจังเสื่อม พอพังปุ๊บหายไป นะ เหมือนดวงดาวถ้าโยมดูดาราศาสตร์ดาวเคราะห์โคจรเฉียดเข้าไปที่ดาวฤกษ์ระเหิดไปเลยฟาดหาย มันเป็นดวงดาวอยู่เมื่อกี้ หายฟับไปเลย ทุกขัง หายไปแตกสลาย ดวงดาวที่มีอยู่เมื่อกี้เป็นอนัตตาแล้วตัวตนชั่วคราว หรือจะตัวตนไม่ถาวรหรือจะเรียกอะไรก็ตามตัวมันมีแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป ไอ้แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็แล้วแต่ยุงก็ไม่กี่วันมนุษย์ก็100 ปีดวงดาวภูเขาก็นานขึ้นไปเรื่อยๆเข้าใจไหม อนัตตาอย่างนี้ ดังนั้นอนัตตามองย้อนไปอีก มันมาจากแตกสลายแตกสลายมาจากเสื่อมแล้วเสื่อมมาจากอะไรโยม เสื่อมมาจากอะไรนึกออกไหม กระดาษจะเสื่อมได้กระดาษต้องมีอะไรมาก่อน เกิดมาก่อนถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษเสื่อมไหม ถ้าไม่มีคนจะมีคนตายไหม ถ้าจิตไม่เกิดจะมีจิตดับไหมไม่มี เห็นไหม ดังนั้นเวลาวิญญาณังปฏิทิตังในไหนพระเจ้าปัดออก เอาออกจากอารมณ์นั้นทันที นะเพราะพอมันไปตั้งมันมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติมันก็งอกขึ้นมาเป็นการเกิด ใช่ไหม แต่พอมีภพปุ๊บเราปัดมันออก วิญญาณก็ตั้งอยู่ในผืนนานั้นไม่ได้การเจริญงอกงามก็ไม่มีเห็นนะ เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกปริเทวะดับหมด ชรามรณะดับด้วยอาการอย่างนี้เพราะเข้าไปดับธรรมอันเป็นเหตุของชรามรณะคือเกิดและเข้าไปดับธรรมอันเป็นเหตุของชาติคือภพ เห็นนะ นี่เป็นอย่างนี้ ปฏิจจ์ตอบได้ทุกเรื่องนะ เนี่ยถ้าเราเข้าใจธรรมะแบบนี้นะ เราก็จะเข้าใจสภาพของอสังขตะหรือนิพพาน เพราะสภาพที่มีเกิดเสื่อมมีดับอย่างเนี้ย พระศาสดาเรียกมันว่าสังขตธรรม หรือสังขตธาตุ คุณสมบัติของสังขตธาตุก็คือ อุปปาโท ปญฺญายติเกิดปรากฏ สองวโย ปญฺญายติเสื่อมปรากฏ สามฐิตสฺส อญฺญถตฺตํ ปญฺญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คือสามอย่าง ของ สังขตลักษณะ ทีนี้อสังขตลักษณะ อสังขตะเนี่ยเป็นชื่อหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน คุณสมบัติของมันก็คือณอุปาโท ปญฺญายติพระองค์ใส่คำว่าณณณไปทั้งสามข้อเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยเกิดปรากฏฝั่งหนึ่ง ไม่ปรากฏมีการเกิด ไม่เกิด เกิดไม่มีนั่นเอง อันที่สองณวโย ปญฺญายติไม่เสื่อม ก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีคนจะมีคนตายไหมไม่มีคนตาย ไม่มีกระดาษก็ไม่มีกระดาษเสื่อม ไม่มีจิตก็ไม่มีจิตเสื่อม ถ้าไม่เข้าไปยึดถือซึ่งสิ่งนั้น ก็จะไม่มีอะไรเสื่อม นั้นสภาวะอันนั้นเป็นความว่างอย่างยิ่งเป็นปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาเป็นอนู เป็นความว่างที่สุดที่ไม่มีขันธ์ห้าอยู่ในนั้น พระองค์จึงบอกที่ใดไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือที่ใดไม่มีนามรูปเนี่ยเอเสวันโตทุกขสัจที่นั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ ที่สุดของความแก่เจ็บตายเพราะที่นั่นไม่มีความตายเพราะไม่มีการเกิด นะเป็นอย่างนี้ นั้นเราก็สาวเหตุปัจจัย ทำที่อาศัยเหตุในการเกิด ดังนั้นไม่เที่ยง มันมาจากเกิดปรากฏ ถ้าเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมมีไม่ได้ แต่ถ้าเกิดปรากฏพวก เป็นสัจจะความจริงเลยเสื่อมต้องตามมา เป็นอย่างนี้ ทีนี้โยมก็จะชัด ที่บอกว่า นิพพานเป็นอนัตตา โยมก็จะรู้แล้วไม่ใช่แน่นอน ว่าอนัตตาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือ ทุกขังทุกขังเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคืออนิจจังอนิจจังเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือ เกิดปรากฏอุปาโท มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์กฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดี กฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีบัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมเหล่าไหนเล่า บัญญัติเพื่อขันธ์ห้า บัญญัติเพื่อขันธ์ห้า ดังนั้นเรามาศึกษาอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เรามาศึกษาอนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อใช้กับขันธ์ห้า มีใครสงสัยเพิ่มเติม ทีนี้เราเห็นอนัตตาแล้วเนี่ยนะมันต้องเห็นต่อไปด้วยนะ พยมเข้าใจแล้วอันนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงอ่ะ ถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก นะมันต้อง มีปัญญาเกิดขึ้นสูงกว่านั้น พระศาสดาก็ให้เราดูว่าเธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สมมุตินี่เป็นกิ่งไม้ก็ลากไปแล้วก็เอาไปเผา เหลือแต่ขี้เถ้าสลายหายไปความเป็นกิ่งไม้ไม่มีละ พระศาสดาก็ถามว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่ บอกทำไมไม่ล่ะก็บอกนั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา นั่นแสดงว่าถ้าเราเนี่ยเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายหายไป เราที่สังเกตเห็นมันเนี่ย มันกับเราต้องเป็นคนละตัวกันจริงไหม นี่แหละประเด็นสำคัญเป็นสุดยอดของปัญญาเข้าใจไหม หลังจากเห็นอนัตตาแล้วเราจะรู้ว่า ขณะที่มันแตกทำลายไปเนี่ยตายไปเนี่ยเราไม่ได้ตายไปตามมัน แล้วโยมก็เอาเครื่องสังเกตเนี่ยไปใช้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เช่นไปใช้ในความรู้สึกสุขก็ได้ เคยมีสุขไหมมี โยมเวลามีสุขครั้งต่อไปโยมเพ่งดูความสุขว่าสุขเนี่ยดับไปไหม พอสุขเกิดมาในใจปุ๊บโยมพิจารณาเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็ดับคอยดูนะมันดับเมื่อไหร่ พอมันดับไปปุ๊บ โดยปกติเรามักจะเพลินกับอารมณ์ใหม่แล้วลืมดูว่ามันดับไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่เผลอเราจะนึกได้ถ้าเราคอยตั้งใจอยู่แรกๆว่า เราจะคอยดูว่าสุขนี้ดับไปเมื่อไหร่ พอมันดับไปปุ๊บเราจะเห็นอ้าวเฮ้ยดับไปแล้วนี่นาเนี่ย ก็แสดงว่าสุขไม่ใช่เรา ถ้าสุขเป็นเราเราต้องตายไปพร้อมกับมัน ใช่ไหม นี่แหละ พออารมณ์ใหม่เกิดขึ้นอารมณ์ใหม่ก็เหมือนกันมีการเกิดต้องดับ พอดับปุ๊บ เราก็ไม่ใช่มัน นี่แหละ อันนี้ มันต้องเห็นบ่อยๆ เห็นซ้ำซ้ำซ้ำพระเจ้าบอกให้ทำซ้ำ มันถึงจะถอนอุปทานได้ เพราะมันติดมาตลอดสังสารวัฏนะโยม ซึ่งนับปีไม่ได้เลยมันนานมากขนาดกัปหนึ่งก็นับปีไม่ไหว และกัปที่ล่วงไปแล้วเนี่ย มากกว่าเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคาตั้งแต่ต้นแม่น้ำถึงปากแม่น้ำ โอ้โห ไม่ต้องนับเลย มากมายมหาศาล ตัวเนี้ย พระศาสดาเรียกว่า เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ คำที่บ่งใช้คือเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานาเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นั้นกระดาษอันนี้ไม่ใช่เรา สุขทุกข์เวทนาไม่ใช่เรา รูปกายไม่ใช่เราไปจนถึงจิตไม่ใช่เราพอเราเห็นจิตเกิดดับเฮ้ยจิตไม่ใช่เรา แล้วทีนี้โยมหาอะไรอีกอ่ะ มันหาไม่เจอแล้ว มันหมดแล้วมันหมดตัวเกิดดับแล้วใช่ไหม ทีนี้โยมจะเห็นแล้วเฮ้ยหมดตัวเกิดดับแล้วนี่นะรูปก็หมดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหมดแล้วอ่ะ หาตัวเล่นไม่มีแล้วอ่ะ แต่ยังไม่หลุดทำไงทำซ้ำทำซ้ำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเห็นวิญญาณเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าโยมเห็นพร้อมๆกันเนี่ย เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าใจหมดละ ทีนี้จะเล่นตัวไหนแค่นั้นน่ะ โยมจะเล่นตัววิญญาณ โยมปล่อยวางวิญญาณได้ลบทั้งก้อน แต่วิญญาณก็ช่างไวเหลือเกินพับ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 เร็วไม่ทัน ก็มาหาตัวเล่นที่มัน พอฟัดพอเหวี่ยงกับกำลังของเราก่อน เช่นเวทนาบ้างความคิดบ้าง ความคิดอกุศลเกิดมาทิ้งดับไป ทุกข์เกิดมาทิ้งสุขเกิดมาทิ้ง หรือถ้ากำลังเราอ่อนมากเลยก็เอาไป นั่งปรุงอสุภะอาหารเป็นปฏิกูล แต่ไม่แนะนำนะมันสร้างภพอ่ะ มรรควิธีพวกนี้มันสร้างภพ มันทำให้เรายังเพลินอยู่ในภพมีสังโยชน์ในภพ ทิ้งเลยดีกว่า เร็วกว่า เป็นการตัดภพตัดชาติโดยตรง มันคืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้กับภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ทิ้งอย่างเดียว แล้วอยู่กับกายเข้าไว้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ อดีตล่วงไปแล้วดับไปแล้วหมดไปแล้วไม่ต้องกังวลถึง จะดีจะเลวอะไรช่างมันตัดอยู่กับปัจจุบันแค่นี้ อนาคตอย่าไปมุ่งหวังมัน พรุ่งนี้จะตายหรือเปล่าไม่รู้เย็นนี้จะตายหรือเปล่าไม่รู้ไม่สนใจ อยู่ปัจจุบันเข้าไว้ ชีวิต100 ปีก็ไม่กี่นาทีของดาวดึงส์แป๊บเดียววันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์แค่นั้นเอง เวลาเราก็เหลือไม่มากก็แป๊บเดียว เราใช้ชีวิตอย่างนี้ก็ชื่อว่าไม่ประมาท เป็นผู้มีความเพียรเผากิเลสละ